สวัสดีท่านผู้ชม เมื่อวานผมใส่ตรงโน้นได้ปลาดุกตัวใหญ่ วันนี้ได้ปลาช่อนตัวใหญ่ ตัวเท่าแขน ใหญ่เท่ากันกับปลาดุก ได้แล้วหนึ่งตัว เดี๋ยวเราจะมาดูว่าตรงผมไปใส่ตรงนี้นะ เมื่อวานผมใส่ ตรงโน้นได้ปลาดุกนะ วันนี้ผมใส่ตรงนี้นะ จะได้ปลาอะไรวันนี้ มาลุ้นกัน หมาก็หอนใหญ่เลย โอ้ ได้ปลากระเดิดวันนี้ ไม่มีปลาดุก แต่กุ้งไม่มีเนาะแถวนี้ ได้ปลากระเดิดนะพี่น้องเอ้ย โอ้ หมาหอนใหญ่เลย นะ ได้ปลากระเดิด ได้นิดหน่อยตอนนี้ได้ไม่เยอะ เดี๋ยวจุดพีคก็คืออยู่ตรงทุ่งนา ที่ผมกำลังจะไปเอานี้นะ นี่คือจุดพีคนะทุกท่าน เพราะว่าผมตั้งใจใส่เพื่อเอาแมงตับเต่า ตั้งใจใส่เพื่อเอาแมงตับเต่าโดยเฉพาะ ไม่ได้เอากุ้ง มาลุ้นกัน เราจะได้แมงตับเต่าไปหรือเปล่า มาลุ้นกันทุกท่าน นี่จุดพีคอยู่ตรงนี้ แมงตับเต่า โน่นทุกท่าน เดินลงไปเอาก่อน ว้าย มีงู ได้งูตัวหนึ่งนะพี่น้องเฮ้ย ได้งูหนึ่งตัว โอ้หมานงูเฉยเลย เดี๋ยวเอางูออกก่อน เอาออกยังไงล่ะทีนี้ยังไม่เคยใส่อันนี้แล้วได้งูเลย แมงตับเต่าก็ได้อยู่ มัน 6-7 ตัว เอาไงเนี่ยเอางูออกยังไงเนี่ย พี่น้องเอ้ย มาออกมา เดี๋ยวคีบงูออกก่อน โอ้เอาออกยากเฮ้ยงูนี่ เอาทุกท่านเอางูออกได้แล้วนี่ เอาทางใครทางเผือก นี่เห็นไหม อยู่แปลงนานี่ผมใส่2 ตัว หวังว่าจะเอา ไอ้นี่นะทุกท่าน เอาแมงตับเต่าโดยเฉพาะ เอามาล้างก่อน มาลุ้นกันจะมีหรือเปล่าแมงตับเต่า อย่าบอกนะว่าได้งูอีก โอ้ ได้แมงตับเต่าอยู่พี่น้องเอ้ย ได้แมงตับเต่าประมาณ 5-6 ตัว โอเคอยู่ สองตัวนี้ก็พอกินอยู่แมงตับเต่า ได้แมงตับเต่านะพี่น้องแล้วก็กบสไปเดอร์แมน หมาก็เห่า มันได้ยินเสียงผมงงงงงอยู่มันก็เลยเห่า นี่ตรงนี้นี่น่าเอาคุเอาถังมาสระน้ำจังเลย สระน้ำตรงนี้เอาปลา ตอนนี้เรา เก็บกับดักมาเกินครึ่งทางแล้วพี่น้องเอ้ย เอา ไป ตัวถัดไป